ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านป่าไผ่ หมู่ที่ 3 ตำบลเมืองแหง อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ จัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชน พัฒนาสู่การเป็นต้นแบบ ด้านการบริหารจัดการหนี้ขึ้น เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนต้นแบบ เป็นแหล่งศึกษา เรียนรู้ ดูงาน ด้านการบริหารจัดการหนี้ ส่งต่อให้กับชุมชนอื่นๆ ต่อไปค่ะ
ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนนะเจ้า ก็โดยเริ่มต้นมาจากกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะเจ้า เฮามีก๋านจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์มาก่อนจากปี๋ 2538 โดยมีก๋านเริ่มต้นตี้สมาชิกอยู่ 37 ราย แล้วมีเงินทุนอยู่ 7,400 บาท จากนั้นเฮาก็เลยมาทำก๋านมาเรื่อยๆ นะเจ้า สมาชิกของเฮาก็ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็พอดีทางพัฒนาชุมชนนะเจ้า ได้มาแนะนำในเรื่องก๋านจัดก๋านบริหารหนี้นะเจ้าเนาะ เฮาก็เลยมาอู้กั๋นจากคณะกรรมการ รวมกั๋นอู้กั๋นว่า จากก๋านกระจัดกระจายของกลุ่มต่างๆ ตี้อยู่ในหมู่บ้านนะเจ้า เฮาก็เอามารวมกั๋นทั้งหมดหกกลุ่ม โดยมีกลุ่ม อสม. กลุ่มฌาปนกิจ กลุ่มผู้สูงอายุ และกลุ่มผู้ติดเชื้อ กลุ่มจักสาน แล้วก็กลุ่มออมทรัพย์นะเจ้า ตี้เฮาเอามารวมกั๋น รวมทั้งเงินนะเจ้าเนาะ เงินตี้เอามารวมกั๋นตวย เปื้อตี้จะหื้อสมาชิกได้เป๋นหนี้ตี้เดียว พอเฮามารวมกั๋นเป๋นศูนย์จัดก๋านกองทุนชุมชนนะเจ้า เฮาก็เริ่มทำในเรื่องของโครงก๋านแผนดีสำนึกดีบริหารหนี้ได้ โดยเริ่มจาก 30 ครัวเรือนตี้ว่าไปตะกี้นะเจ้า เฮาก็มีเมนูหื้อเลือกนะเจ้าเนาะ โดยว่าสมาชิกน่ะจะเลือกเมนูไหน โดยก๋านผ่อนชำระหนี้ทั้งต้น เพื่อส่งต้น เพื่อลดดอกตวยนะเจ้า เฮาจะมีหื้อเลือกว่าส่งทุกเดือนทั้งต้นและดอก เป๋นก๋านลดต้นลดดอกไปในตั๋ว หรือ 3 เดือน ทุก 3 เดือนนะเจ้า หรือทุก 6 เดือนนะเจ้า อันนี้เอาความสมัครใจ๋ของสมาชิกว่าตี้จะเลือกส่งเมนูไหน ก็มีครัวเรือนตี้ปลดหนี้ได้นะเจ้า ก็ไปประมาณห้าหกครัวเรือนแล้วนะเจ้าเนาะ แล้วก็ยังมีครัวเรือนใหม่ ถ้าห้าครัวเรือนออกไป มีครัวเรือนใหม่ตี้ประสงค์ตี้จะเข้าร่วมโครงก๋านแผนดี เฮาก็ฮับสมัครต่อไปเรื่อยๆ คณะกรรมการของศูนย์นะเจ้า เฮาก็จะแบ่งหน้าตี้กั๋นไปต๋ามนั้น จะมีฝ่ายสินเชื่อนะเจ้า ผู้บริการสินเชื่อ ฝ่ายฮับคืนเงินกู้ และฝ่ายฮับดอกเบี้ย และฝ่ายติดต๋ามหนี้นะเจ้า และก็ฝ่ายตี้หื้อคำปรึกษา ก๋านจัดสวัสดิการหื้อกับสมาชิกของเฮาร่วมกั๋น ก็มีทั้งเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลนะเจ้า แล้วก็ทุนก๋านศึกษาสำหรับละอ่อนตี้เฮียนดี ตั้งแต่ประถมจ๋นเถิงมหาลัยนะเจ้า สำหรับปัจจัยแห่งความสำเร็จนะเจ้า เพราะว่าทั้งคณะกรรมการและสมาชิกนะเจ้า เฮาก็ยึดถือภายใต้คุณธรรมห้าประก๋าน และก็กฎระเบียบของกลุ่ม โดยมีคุณธรรมห้าประก๋านก็คือ ซื่อสัตย์ต่อกั๋น ไว้วางใจ๋กั๋น เห็นอกเห็นใจ๋กั๋น แล้วก็มีก๋านเสียสละร่วมกั๋นเจ้า ในเรื่องแนวทางนะเจ้า ของศูนย์จัดการ เฮาก็วางแผนกั๋นไว้นะเจ้า อยากจะพัฒนาศักยภาพของคณะกรรมการ เพื่อตี้จะได้มีศักยภาพในก๋านถ่ายทอดองค์ความรู้นะเจ้า หื้อกับชุมชนนะเจ้า แล้วก็จะได้ถ่ายทอดองค์ความรู้หื้อขยายผลไปตางชุมชนรอบข้าง ตี้ใผกลุ่มไหนบ้านใดสนใจ๋นะเจ้า ในเรื่องของก๋านจัดการศูนย์ แล้วเฮาก็ยังกึ๊ดกั๋นไว้นะเจ้า ในเรื่องของจะทำระบบหื้อเป๋นระบบคอมพิวเตอร์นะเจ้า เพื่อจะได้ทันสมัยและครอบคลุม จากนั้นก็ยังจะมีในเรื่องของก๋านส่งเสริมอาชีพนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นก๋านแปรรูปพืชผลทางก๋านเกษตรก็ดี จากตี้เฮามีปัญหาในเรื่องของพืชผลทางก๋านเกษตรบ่มีราคา หรือว่าตกต่ำไป เฮาจะทำในเรื่องของศูนย์แปรรูปพืชผลทางก๋านเกษตร หื้อกับสมาชิกในกลุ่มของเฮาเจ้า สำหรับข้อคิดแนวทางนะเจ้า ตี้จะฝากหื้อกลุ่มต่างๆ ตี้มีความตั้งใจ๋ตี้จะจัดก๋านตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนนะเจ้า ข้อแรกและสำคัญที่สุดนะเจ้า คือก๋านเปิดใจ๋ แล้วก็เอาใจ๋เฮานี้นะเจ้าเนาะ เข้าไปอู้นะเจ้าเนาะ อู้กับสมาชิกของเฮาหื้อได้ หื้อสมาชิกเฮาได้เปิดใจ๋ อู้ความจริงใส่กั๋นเจ้า ความตุ๊กข์ยากจะใด มีความจ๋ำเป๋นนักน้อยแค่ไหนนะเจ้า เฮามาเล่าหื้อกั๋นฟังแล้วก็ เพราะนั้นเฮาก็จะได้ใจ๋กลับมานะเจ้า เพื่อตี้จะเป๋นแนวทางตี้จะได้จ้วยเหลือความตุ๊กข์ฮ้อนของสมาชิกของเฮาได้อย่างจริงใจ๋นะเจ้า แล้วเป๋นตี้พึ่งพานะเจ้าเนาะ หื้อกับสมาชิกของเฮาได้มีโอกาสนะเจ้าเนาะ ในก๋านพึ่งพาในทุนของตั๋วเก่า แล้วก็บ่ต้องไปพึ่งพา ทุนภายนอกนะเจ้า อย่างนึ่งนะเจ้า ก็มันจะจ้วยสร้างความสมัครสมานสามัคคีในความเป๋นหมู่คณะ หื้อกับบ้านของเฮาตวยนะเจ้า
และปัจจุบัน กรมการพัฒนาชุมชนได้ส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาศูนย์จัดการกองทุนชุมชนให้เป็นต้นแบบด้านการบริหารจัดการหนี้ จนสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการบริหารจัดการหนี้ให้กับคนในชุมชน กลุ่ม กองทุน องค์กรการเงินต่างๆ ในชุมชน รวมไปถึงศูนย์จัดการกองทุนชุมชนอื่นๆ ในพื้นที่ใกล้เคียงด้วย โดยผ่านกระบวนการอบรมให้ความรู้ พัฒนาศักยภาพคณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ซึ่งเป็นกลไกขับเคลื่อนที่สำคัญในการบริหารจัดการเงินทุนในชุมชน พร้อมทั้งสนับสนุนงบประมาณในการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงาน จัดทำฐานการเรียนรู้เพื่อรองรับการเป็นแหล่งศึกษา เรียนรู้ ดูงานในที่ต่างๆ สวัสดีค่ะ